อ่า อากาศร้อนๆแบบนี้อะไรมันจะมีความสุขได้เท่ากับมานั่งเล่นเป่า bubble โอ้โห ออกมาเยอะแยะเลยฟินสุดๆสวยชะมัด โอ๊ย ทำไมมันเยอะ ทำไมทำไมมันเยอะแบบนี้ตกใจหมดเลยโอ้โหน้ำยาดีมากเลยเนี่ย
สนุกจังเลย
โอ๊ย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 อืม
ป้าป้าทำอะไรอยู่เหรอคะ
โอ๊ยก็เล่น bubble ไง
ฮะ bubble เหรอคะ หนูก็เล่น bubble อยู่ค่ะ ดูของหนูนะคะ มาสะใจมากเลย
โอ้โห bubble ของเธอทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
ก็เนี่ยปืนยิง bubble ของหนูว่าซื้อมาจากอเมริกา
โหสุดยอดไปเลยเนาะ
แล้วของป้าล่ะคะเป็นยังไง
อ๋อของป้าเนี่ยเหรอป้าทำเองเอาสบู่ผสมน้ำนี่ดูนี่นะ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลย เป็นไง สุดยอดไปละ
ยอดค่ะ
เอ๊ะ นี่ ไม่เห็นต้องไปซื้อมาจากอเมริกงอเมริกาเลยมีแค่นี้ก็เล่นได้แล้วเฮ้ย
บ้าค่ะปืนหนูหัก
อเมริกาหรืออะไรกันเนี่ยฮะ ตายตายแล้วอะไรเนี่ยฮะปืนอะไรของเธอเนี่ยฮะมาป้าซ่อมให้อ่ะเสร็จแล้วซ่อมเสร็จเรียบร้อยขอป้าลองเล่นบ้างนะปืนจากอเมริกา
โอเคค่ะ
ต้องจิ้มอันนี้ก่อนใช่ไหมเนี่ย เธอไม่เห็นเธอจะมีน้ำยาอะไรเลยเธอจิ้มอะไรเนี่ย โอ้ ขนาดไม่มีน้ำยาแล้วเนี่ยโอ้ โหสุดยอดไปเลยอะ
ของป้าก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเล่นสนุกแถมไม่เปลือง
ก็ดีสิฉันบอกแล้วงั้นเราแลกกันเลยนะโอเค
ไม่
ฉัน
ค่ะ
ทำไมกันไหนบอกของป้าดีไง
ของป้าก็ดีอะค่ะแต่ของหนูดีกว่าพอของหนูขึ้นเถอะค่ะ
หืมเอาไปเลยเอาไปเลยเอาฉันคืนมาใช้จนหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันไม่มีสบู่อาบน้ำขี้หวงเป็นคนรวยมีตังค์ก็ขี้หวง ไม่จะดีเลยไม่เห็นจะดีเลยไปไปฉันแพ้สบู่อเมริกาไปเลยเล่นของฉันต่อดีกว่า เอ้ยตายมันต้องเป่าดิไปเผลอดูดเกือบตายแล้วไหมล่ะ
ตุ๊กตาหมีพี่โกโกวาเนี่ยกำลังดังเลยนะ มีแค่ตัวเดียวในโลกสั่งทำพิเศษมาจากเกาหลี ราคาหลายล้านวอน น่ารักที่สุดเลยใช่ไหมล่ะ ใช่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 
นี่นี่เปียกเธอทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อเล่นตุ๊กตาหมีตัวใหม่ของเล่นของหนูอะค่ะ อืมมีตัวเดียวในโลกด้วยนะคะป้าดูสิคะสวยไหมอืม
หืมตุ๊กตาหมีอะไรเนี่ยหน้าตาชมชมสีก็ไม่เห็นจะสวยแล้วสีชมพูแป่นๆอย่างนี้ยังจะใส่ชุดเหลืองส้มอีกไม่มีเทสเลย
โหป้าป้าเชยอ่ะคนเขาชอบกันทั้งโลกเลยคะเนี่ยและยังมาบูลลี่ตุ๊กตาหนูอีก
ตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะน่าสนใจเลย ฉันก็มีนะตุ๊กตา เด็ดกว่าอีกพกไปไหนก็ได้นี่อุ้ยอุ้ยอุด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 ตุ๊กตาหมูน้อยตุ๊กตาหมูจิ๋วของป้าน่ารักปะล่ะ
ฮ่าฮ่าอยู่ไหนอะคะป้าตุ๊กตาหมูของป้าอยู่ไหนมองไม่เห็นเลย
นี่ไงอยู่นี่ไงในมือป้าเนี่ยไม่เห็นเหรอ
หืมอุ๊ยตายเล็กจังตอนแรกหนูนึกว่านิ้วโป้งป้านะคะเนี่ย
ตายบอกว่าตุ๊กตาป้าเล็กเป็นนิ้วโป้งเลยเหรอใจร้ายใส่เนี่ยกำลังดีป้าไปได้มาจากงานวัดยิงลูกโป่งได้มาเลยนะยากจะตายกว่าจะได้รู้ไหมเสียเงินไปตั้งยี่สิบบาท
โอ้โหทำไมถูกอย่างนี้อะคะป้ายี่สิบบาทซื้อตุ๊กตาได้ด้วยเหรอเนี่ย
อุ้ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไปอยู่โลกไหนมายี่สิบบาทอะซื้ออะไรได้ตั้งเยอะแยะเขามีร้านขายทุกอย่างยี่สิบบาทไม่รู้จักไงอะไรอะไรก็ยี่สิบบาทเท่านั้นแหละของยี่สิบบาทก็เล่นได้เหมือนกันไม่เห็นต้องซื้ออะไรแพงๆเลยจริงด้วยจริงด้วยเล่นสนุกด้วยนี่แหละดูสิดูสิดูสิ
แต่ของหนูเล่นสนุกกว่าดูนะคะ เอ๊ะ โยนรับโยนรับได้ด้วยเมื่อกี้พลาดไปหน่อยเอาใหม่ เป็นไงล่ะเจ๋งปะป้า
โอ้โหแค่นี้นะไม่เห็นจะเจ๋งไหนเลยแค่โยนรับโยนรับของป้าก็ทำได้ดูนี่นะฟิวฮะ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 ตายแล้วตุ๊กตาหมูจิ๋วตุ๊กตาหมูจิ๋วปิวหายไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะป้าแค่ยี่สิบบาทเดี๋ยวหนูซื้อให้ใหม่นะคะ
อันนี้ไว้ตรงนี้ นี่อันนี้ไว้ตรงนี้ เอานี้ไว้ตรงนี้ดีกว่าเอาโถส้วมไว้ตรงนี้
ป้าคะป้าทำอะไรอยู่เหรอคะเนี่ย
อ๋อเล่นบ้านตุ๊กตาหลังใหม่น่ารักใช่ไหมล่ะ
นี่มันห้องน้ำเด็กค่ะป้าไม่เห็นจะเป็นบ้านเลย
โอ้ยห้องเดียวเนี่ยก็ตั้งสี่สิบบาทแล้วป้าก็ต้องเก็บตังค์ซื้อสิตอนนี้ก็ซื้อห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเก็บได้อีกสี่สิบอะค่อยไปซื้อห้องอื่นต่อ
แล้วตุ๊กตาอยู่ตรงไหนอะคะป้า
เอาบ้านยังไม่เสร็จทั้งหลังจะเอาตุ๊กตามาทำไมล่ะเดี๋ยวตุ๊กตามาไม่มีที่นอนจะทำไงมีแต่ห้องน้ำป้าก็รอให้บ้านเสร็จทั้งหลังก่อนค่อยเอาตุ๊กตามาอยู่สิเป็นไงล่ะน่ารักใช่ไหมล่ะอยากเล่นละสิอยากเล่นละสิ
ใช่ค่ะอยากเล่นมากเลยหนูก็มีบ้านตุ๊กตานะคะรอเดี๋ยวค่ะรอเดี๋ยว
โดเอ้ยจะน่ารักสู้ของเราได้หรือเปล่าบ้านตุ๊กตาอะไรน่ารักสู้ของเราไม่ได้หรอก
มาแล้วค่ะบ้านตุ๊กตาของหนู
โอ้โห หลังใหญ่จังเป็นอะไรมากวะเนี่ยตัวแค่นี้เล่นบ้านซะหลังใหญ่เชียวไหนไหนไหนดูสิ โหไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่บ้านเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่มี
มีค่ะอยู่นี่เฟอร์นิเจอร์ครบทุกห้องเลยค่ะมีตุ๊กตาด้วยนะคะ
โอ้โอ้ยโอ้ยมันเยอะอย่างนี้เนี่ยโอ้ โซฟา โห เตียงนอนโอ้ มีตู้ปลาด้วยอ่ะ
เป็นไงคะป้าเยอะสะใจไหมคะ
โห ตู้เย็นมีของด้วยฮะอ๋ออ๋องั้นงั้นแหละโอ้ยไม่เห็นตื่นเต้นเลยธรรมดาจะตายโหสระว่ายน้ำอย่างสวยอ่ะอุ้ยไม่เห็นอยากเล่นเท่าไหร่เลยโหโต๊ะกินข้าวมีอาหารด้วยโอ้ยตุ๊กตาก็น่ารัก
ป้าเล่นกับหนูได้นะคะของเล่นหนูเยอะแบ่งกันเล่นได้ค่ะ
แบ่งกันเล่นได้เหรออืมก็ไม่ได้อยากจะเล่นด้วยหรอกนะแต่เห็นเหงาเหงาอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนเดี๋ยวป้าเล่นด้วยก็ได้อ้าวนี่ป้าป้าให้เอาของป้าไปจัดบ้านดีกว่า คนสวยอยู่ข้างบนอุ้ยมีที่นอนหมาด้วยอ่างอาบน้ำโซฟา โอ้มีโถส้วมด้วยอ่ะโอ้ยสนุกจังเลยคนนี้ก็หัวหยิกๆน่ารักน่าเอ็นดูอยู่ตรงนี้นะคนนี้สวยเวอร์มากผมสีขาวฟุ้งฟิ้งสุดๆอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะนั่งดูตู้ปลาเป็นนะ
โหไหนบอกไม่อยากเล่นเล่นอยู่คนเดียวเลยดูสิ
เอายายเปียกนั่งทำอะไรอยู่มาเล่นเลยเล่นเลยไม่ต้องเกรงใจ แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นสนุกอะเนี่ย
นี้สลามเกาหลีสั่งตรงมาจากเมียงดงเลยเล่นสนุกชะมัดโอ้โหดูสิเนื้อดีชะมัดเลยสีก็สวยสดใสยืดได้ยาวเลยเนี่ยนุ่มฟินสุดๆ
โอ้ยขุดมาได้เยอะแล้วนี่ดินเหนียวเอาไปปั้นเล่นที่บ้านดีกว่าของเล่นง่ายๆใกล้ๆบ้านไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
หูยืดยืดยืดอ้าวป้าป้าไปไหนมาคะ
อ๋อไปขุดดินเอามาปั้นเล่นน่ะดูสิเนี่ยได้มาเยอะเลยอุ๊ยแล้วนั่นอะไรอ่ะทำไมสีสวยจัง
โอ้ซาจากเกาหลีค่ะเล่นสนุกนะคะเนี่ย
โอ้อะไรของเล่นจะเล่นแค่เนี้ยต้องสั่งมาจากเกาหลีเลยเหรอดูป้าสิไปขุดดินตรงต้นไม้มาแค่นี้ก็เล่นได้แล้วเหมือนกันเลยเนี่ยยืดเหมือนกันเลยเนี่ย
ไม่เห็นเหมือนกันเลยค่ะป้าดูของหนูสิคะยืดไม่ขาดด้วย <laughs> ไม่เห็นเหมือนกันเลยค่ะป้าของหนูสีสวยกันแล้วก็ยืดได้กว่ายืดได้ยาวมากเลยไม่ขาดด้วยค่ะ
โห ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะดีกว่าของแบบนี้ต้องลองเองเธอไปสิฉันจะเข้าบ้านเธอไหนไหนขอดูหน่อยสิมันดียังไงอะแล้วเธอคงไม่เคยเล่นดินเล่นทรายเธอดินไปเล่นนะฉันจะเล่นอันนี้ โห นี่เธอทำไมดินเกาหลีดีอย่างเงี้ยอย่างงี้ประเทศเขาไม่สีฟ้าทั้งประเทศเลยเหรอ
มันมันไม่ใช่ดินค่ะป้าเขาเรียกว่าสลาม
สลามเหรอโอ้มีสีอื่นไหมอะ
มีทุกสีเลยค่ะป้าชอบสีไหนก็ซื้อสีนั้นได้เลย
นี่เธอรู้ไหมเธอเป็นคนรวยเธอควรจะมีน้ำใจทีหลังสั่งอะไรมาจากต่างประเทศดีๆแบบเนี้ยสั่งเผื่อฉันบ้างสิบ้านก็ติดกันแค่นี้เป็นเพื่อนข้างบ้านไม่คิดจะเผื่อแผ่ป้าเลยเหรอจ๊ะป้าจะได้ไม่ต้องไปขุดดินขุดทรายเล่นเนี่ยไม่รู้ไปขุดขี้หมามาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ขี้หมาแล้วค่ะป้า อืมมีกลิ่นตุดๆจริงๆด้วย
ไปแล้วไปแล้วฉันกลับไปเล่นสลามเกาหลีที่บ้านฉันดีกว่า
ป้าป้าป้า
ขอบใจนะ
นี่มันของหนูป้า
ก็ฉันเอาขี้หมาเอ้ยดินเหนียวมาแลกแล้วไง
ไม่
ปิ้ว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 หืมใกล้สงกรานต์แล้วก็ต้องเล่นปืนฉีดน้ำสิไปแอบยิงยายเปียกดีกว่า
เอ๊บรรยากาศเงียบๆแบบนี้เหมือนกำลังจะถูกปองร้าย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ถูกปองร้ายจริงๆด้วยปืนไม่ได้
อ้ายอ้ายอ้ายปืนใหญ่จังเลย
ปืนเล็กแค่นั้นจะมาสู้อะไรกับปืนฉีดน้ำของฉันได้
นี่แน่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 
นี่แน่นี่แน่ยิงสิยิงสิทำไมยิงไม่ออกปืนกระบอกใหญ่ของเราทำไมยิงไม่ออกเนี่ยซื้อมานานเป็นปีสงสัยจะพังซะละ
ฮ่าฮ่ายายเปียกปืนยิงไม่ออกเหรอนี่แน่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 หนีเหรอกลัวเหรอกลัวเหรอกลัวเหรอ
อะไรเนี่ย
ไอ้เปียกโหดร้ายกันไปแล้ว
ปืนฉีดน้ำยิงไม่ออกแต่ฉันมีนี่
เฮ้ยนี่นี่ ยายเปียก เสร็จฉันละ
โอเคทองขาว
โอเคอะไร
ทองขาว
อะไรนะ
ทองขาว
ฉันบอกแล้วไงเธอก็ต้องแพ้ฉัน ปล่อยนะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเด็กแก่คนแก่ค่ะเด็กแก่คนแก่
โอ๊ย
นี่แน่
คนแก่แกล้งเด็ก คนแก่แกล้งเด็ก
ว่าจะเป็นคนแก่เหรอนี่โดนเข้าไปเต็มๆไอ้
ปิวปิวปิว เปียกทั้งตัวแล้วไม่มีตรงไหนที่ไม่เปียกแล้วเนี่ย
ฉันก็เปียกไปทั้งตัวยันแว่นแล้วเห็นไหมล่ะแต่ดีจังเลยกำลังร้อนๆอากาศหายร้อนเลยเนี่ย
จริงด้วยจริงด้วยเล่นน้ำอย่างนี้เย็นชื่นใจหายร้อนเลยนะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ